วกับมานก็เลยโทรเอาเพิ่นมาเด้นี่เพิ่นมาฮอดแล้ว
อ่ะสบายดีทุกคน
นี่ <laughs> โผงแล้วมันมันเปื่อยแล้วเออ
มาตูดน้ำพันแก้วก็ หอมโทนๆนั่นได้นี่นะ
อืม
แล้วแล้วดิ
มาทุกคน <laughs> บัดนี้ก็เปลี่ยนชุดแล้วชุดมาตะดุงก็มาชุดใส่ชุดอันอันนั้น ชุดอยู่เฮิรน
ชุดนอน
<laughs> บ่แม่นชุดนอนนะชุดธรรมดา <laughs> เด้ๆๆๆเออบ่แม่นชุดในพานได้บัดนี้ได้กาขอกราบสวัสดีและสบายดีอีกคืนหนึ่งเด้อก่อนอื่นอาบน้ำในแล้วก็ ก็ต่ออีก <laughs> ต่ออีกบัดนี้ก็มีอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนจะให้เบิ่งทุกคนได้เบิ่งไลฟ์สดเด้ เพราะว่าจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็ นางกองสีเพิ่นบุญมานะมาสู่ครอบครัวนะว่าแล้วไงเฮ็ดใหม่นะ อ่ะทุกคนซะหน่อยเด้ ก็พอดีโทรเฮาอันในผ่านผ้าเพิ่นมาเพิ่นการทุกคน เพิ่นการเฮ็ดนำมันบ่อยู่บ่อนเซาเพิ่นบ่อนเฮือนเพิ่น <laughs> คือว่าแหละ เพิ่นก็โทรแชตเอาเพิ่นแล้วมื้อนี้เพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้ไปดอกเพิ่นว่ามันการน่ะนะแต่เก่าก็บ่เคยปะกันจักเทื่อมันเพิ่นมื้อนี้แหละเพิ่นบ่ได้ไปนำก็ ก็ผ่านแก้วกับมานก็เลยโทรเอาเพิ่นมาเด้นี่เพิ่นมาฮอดแล้ว
อ่ะสบายดีทุกคน
นี่
มาตูดน้ำพันแก้วก่อนมื้อนี้
<laughs> มาตูดมาตูดมาตูดก็เบิ่งเพิ่นท่าเด้อเบิ่งเพิ่นท่าเรื่อยๆแต่ว่าเฮานี่มันคือว่าแล้วได้หมู่ก็ยังบ่ได้ปล่อยคือว่าแล้วแหละมันก็สองมีปัญหาเด้
อ่ามีปัญหาอะไรเนาะประมาณที่ทราบไปมื้อฮู้คุณ
อืม มีปัญหาเรื่องสองเออ คันว่าได้ผลแล้วก็สิได้เบิ่งทุกคนสิปล่อยตัวอื่นไปเรื่อยๆเพราะบ่ให้ เอฟ ซี หายไปหั้นนะ เพราะว่าเฮาตัวเด็ดๆนี่ก็สิ คือว่าแหละ ยังสิได้ปล่อยแบบมันชัดเจนก่อนนะเดี๋ยวนี้มันยังมีปัญหา อ่ะทุกคนเนาะน่าจะเข้าใจเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮามาซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ที่ให้แบ่งให้ในพันฟ้าได้มื้อนี้นะ กินมื้อแล้วคักหมูป่าเนาะ
หนังมันนี่ก็ช่วยร่วมกันเลยนะวะ
เออนั่งอ่อนๆนึงเนาะ
อืม
นั่งอ่อนๆนึง
อืม มีดมือเท่านี้เลย
อะไร
มีหั่นซอยนะ เดี๋ยวนะ
หาอีกหาอีกละ
ไม่หานี่นะ
เราอยากว่าโหมูน้อยโหมาน้อยมันอะไรอย่างงี้
บดใส่แล้วนะ
ปีนมัน
เออ
ได้สามนิ้วเลย บ้อนอนี่พานี่กัน
อืมที่เนาะไอ้โคก ที่เหรอ
เต้า
ปาต
<laughs> ทำเต็มเลยเนาะ
อืม
เต็มคำ ที่เลิกก็เลิกหั่นนะ
อืม
อันนี้
แล้วไป
อันอันนี้บ่ตูยังให้ก้อยนะอันหั่นว่าที่เฮ็ดเลย
เออ
นะ สมัครกันต่อครับแท้
อืม มันจะเฮ็ดเขาได้ขายน้ำมัน
อ่า อ่าสมัครครับ หืม
โอ้ยเนี่ย
เอออีเละ
คู่
ว้าลองเพลงนำ
เนี่ย นี่
มันดีเลยวะ
และตีนมันนี่มันผมมีขี้ดินบ่ มันสะบัดครับ อืมรอดไม่บ่
เป็นแย่ๆนี่ก็ซอยแล้วมั้ง
ซอยจุบ่เฮ้ย
จุ
ซอยจุ
ก้อย
ก้อยเนาะ ก็คือซอยจุและก้อยเนาะ
คือคือการแต่ซอยจุซอยจุบ่เฮาแบบเฮาแปลงแจ่วตั้งหากได้
คือกัน อื
เฮาเฮ็ดซอยเป็นต้นศีลเป็นแผ่นใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วเฮาแปลงแจ่วมะนาวตั้งหาก
ม อืมแบบพันผักตัวนั้นเนาะ
อืม
อันนี้แบบก้อยแบบนี้
อืมแบบก้อย
นายพรานในห้วย รอบที่สองแล้วนี่
อืม
<laughs> รอบที่หนึ่งน่ะฆ่าโพดอยู่เทงเลย เทงจะลากคือเก่าเลย
เฮ็ดนะบ่
อืมเดี๋ยวมากินกับข้าวโคบาดนี่ กินกับนายพรานพาอีก
ได้เยอะป่ะ
ว้า สีขาวครับเลยเนาะ ขมูน้อยเหือพอดีนั่งพอดีหมูสองซ้อพอดีกินทั้งหนังแล้วแหละนี่
เอาว่า
มาขี้ผาแล้ว
เด้อ อีลาก็จะมาหนังเลย
เดี๋ยวตามทางไหมล่ะ
เดี๋ยวนะเชื่อเลยอย่าเอาไปเชื่อเชื่อผักนะเชื่อนี่เนาะ เชื่อเชื่อเชื่อนี่รุ่นแล้ววะ
อืม
อืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อันนี้คือ
ฉัน
อันนี้คือหัวหน้า
อืม เพิ่นจัดการ
ต่อแดง
ส่งแล้วมันไง เฮา
อะไร เนี่ยคู่เทศหรือเนี่ยคู่ของเพลงกัน
ครูร้องเพลง
อืม
อันนี้เราคิดผงนะนี่วะ
นี่มีเลยได้นี่
อาหารดีแล้วมื้อนี้ มีแต่นั้นได้คมเลย
มะนาวสีนี่เนาะ
มะนาวสีแล้วนะส้มจะเด้อ
ส้มอยู่บ่ โอ้ลืมเลาะเปิ้มันเนาะ
เออ
เลาะเปิ้มันก็
มันจะขี้อยู่บ่เราเบิ่ง
สับเปิ้มาเกงความนาน
อืม มะนาวแล้ว
ดำดีแซ่บมะนาวมะนาวบ่มีเม็ดนะแซ่บ
เออ โอ้มะนาวนี่ยะเนาะ
อืมเม็ด
ควักไว้จะหน่วยมัน ส้มจะส้ม
โอเค แข็งเลยเนาะ
แข็ง
มะนาวมันท่านได้เติมครับนี่
ไม่ทันได้ตื่นครับ โอ้ในผ่านผ่านให้กินเก่งเนาะ
เฮ็ดเก่งแต่ว่ามีแซ่บนะ
แซ่บไปแล้วเหรอบ่แซ่บแต่ละเฮ็ดเฮ็ดกิน โอ้ของซีก็แซ่บอยู่ แต่ที่ให้นายพรานเป็นสู้สีมือให้กินเนี่ย
<laughs>
ได้แล้วว่าพักนี่ละไปหาพักไปพักกระพูพักลาไปเอาโฮมอยู่บ่อรถนะ
ผักกระพูพัก
เออผักกระพูแล้วก็ ผักข้าวทองเอ้ยผักอันผักคาด
ฮะผักคาดนะเด้อ
จังหวะนี้แหละ
นะเด้อผักคาดมันเคยได้ยินไหมครับ
ผักคาดนะ
มันดาบเลย เครื่องหอมมีอะไรที่ส่วนนี้
อะไรของมากกว่า
อาหารไม่จากเครื่องหอมนะคะ
อืม
พวกเมล็ด
เอ่อ
เอาเบอร์มันห้ามมาอย่าเอาเลย
ตีนสมัดเข้าอะไรบ่อน
เขาก็พูดเสียหลายนั่นเลย ลงจะหกมันจะพอส่งเลยนะ
โผงแล้วมันมันเปื่อยแล้ว เครื่องในมัน มาซอยแล้วให้น้ำสดแล้ว
ตรงจะเป็นขอที่แต่ก็ว่าอาม่าทำดี
โคกินอยู่เฮิรนได้แซ่บไปหน่อยนึง
ก็คือทูที่ก็คุยเราจะ
เข้มสิเบิ่งเอาน้อยนะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดกินแต่หึงแล้วซ้ำ
โย พอพอ มีเกลือกาซ้างมันจะเข้มได้
<laughs> โยเลยวะ คือกระสางมันนะ
อืม
โอ
เกลือกาซ้างเนี่ยเข้มกว่าหมูมัน
้ โอ้ นานๆบ่ซะเฮ้ย
อืม เดี๋ยวเผาก่อน
เอาคือมีอ้อเฮ้ย
โยหูน้อยประหยัดถึงโนประหยัดแล้วนั่น
<laughs> โน่ประหยัดว่า
ถึงโนประหยัดแล้วนะ
เนาะกันน้อยมันไง
เออ
จำบ่ได้แล้วพอพอแล้ว
อืม
เป็นหนูประหยัดพอแล้ว
ถึงโนประหยัดเขาเอิญ
พอแล้วเด้อ
เออพอแล้ว แป้งโนประหยัด อันนี้ควาป่ะ
อืมมาเลย
นะคุณเรื่องของโคเด้อ เครื่องหอมกันหน่อยมันมันย่ามนี่เยอะอึด
อืม พอได้เฮ้ย
ตัวนี้กองสีซอยเครื่องในทุกคน แล้วก็มีกอยได้แล้วก็มีซอยเครื่องใน อืม เวลากินกินดาดเอาเนาะละเนาะ อืมเวลาดาดเธอเอา สิบ่
เดินไม่ทู่อยู่ใน
จิ้มมันเลย
เบิ่งดูบาทนี่
นั้นทุกคนไม่ทู่ ตรงนี้อยู่แล้ว
เจออยู่ยันมันมีทันเตะอยู่
บ่แม่นยังบ่ใส่มาคิดนะ
ถ้าได้เชื่อเขาเชื่อเกิดไปนู่นแล้วเขาขานให้มันเตะเด้
เออ
ถ้าได้เชื่อไปเลยต้องเชื่อ
เยอะอ่อนหน่อยนึง
อย่าอ่อนเนาะ
เกลือเกลือนะ
ตื้มเกลือหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม เวลากินมาต้มนะ
หนเคิงนะหนจากห้องหนึ่งลูบไปห้องหนึ่งหนจากห้องหนึ่งลูบไปห้องหนึ่ง
โอ้โหแม่นแล้ว
ก็ น้ำชุดน้ำมันชื่อกูจังน้อยเด้อเด้อ ไม่ชื่อไทย
โอ้โคโค่พอดีซ้ำบ่เนาะ
แค่นู้นชื่อ
อืม
จะใส่หลายก็ได้อเด้อพี่เด้อเด็กน้อยกินน้ำก็กัดเอาเออ
นั่นนั่นบ่เด็กน้อยกินน้ำบ่
เออแล้วเราจะกัดเอา นี่ยังกินอีกอ่ะ อย่าด่าให้อีเด้อ <laughs> โกงเลยนะ
หอมซอยแล้วได้บ่
หอมแล้วอ่ะ นี่ลืมไม่ได้ว่าหูพักนะเชื่อวะ
เฮ็ดเพื่อผู้ผาแล้วก็ย่าแล้วมีเชื่อก็ย่า
เอายาละยาละ
ได้แล้วซำนี้นะเฮากินอยู่ด่านบางเทื่อมีมีเครื่องหอมพออีกผักเคิมด่านยองลงแล้วย้อน
อืม อืม แปลงใช่น้ำนี่ละ น้ำสดนะแปลงนะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวนะ
เกลือเกลือ เกลือเกลือ แปลงเฮ็ดสองถ้วยรถนี่นะแบ่งกันสองถ้วยรถไม่เท่าเฮ็ดสองผ้าเอา
แหก่อนจังได้
มัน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 น้ำน้อยได้แปลงก่อนจึงแบ่งได้
ไอ้นั่นเลยซะ
เฮ็ดคนละถ้วยรถ ไปแล้วเรียบร้อยแล้วบาดนี้เดี๋ยวเราตักนี่เบิกซีมก่อนซีมก่อนสีมือในพาน <laughs> สีมือในพานผ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กลมกล่อม รสชาติแบบกลมกล่อมเฮ็ดแบบอ่อนืๆกลมกล่อม
อ มจ้ะ สุดยอดสุดยอด <laughs> อ่ะตักตักบัดนี้
เลือกปลาอันอีนะเฮ้ย
ยังอ้อยนะกับทางนะ
เกือซะนะ
วันนี้เนาะ
อืม
เฮ็ดเพื่อไปนาน
นะเฮาจะได้เฮาไปกินข้าวบัดนี้ เออ
หอมทนๆนั่นได้นี่นะ
อืม
แล้วแล้วดิ
โป
ผักกับโอ้ผักอีเลิศพร้อม
ผักอีเลิศ ผักอีเลิศกับผักกำพูเดียวกันบ่
คือว่าแล้วกันผักกระพูผักอีเลิศนี่กันนี่
<laughs>
จักอันเลือผิดจักอันเลือทื่อ
อืม มักละเอาหม้อพี่เอ้ยอันดาด อืมพอแล้วไม่เท่ากับเท่านะ ดาดบัดนี้
เขาเขากินเขากินซุปบ่ เล็กน้อยเนาะกินซุป
อืม ติกถอยลา
ลูกสาวได้กินซุปหรือกินดิบกินดิบก็ได้
ดีถอยอีนี่นะถอยลานะ
อ๋อกินโหดเนาะ
อืม
กินโหดคือกันเนาะนี่
โอ้ยมันก็ซ้ำว่าสุกแล้วนะมันมานมันละมะนาวคันแล้ว <laughs> ยอดวิตามินแล้วนี่
กินโหดเหมือนโกรธใครมา
เออได้ได้
ลูกชายได้กินโหดคือกันบ่
กินโทษคือกัน
คือกันกับพอบ่
อืม
ใหญ่มากนี่เป็นตะพานแท่นพอแล้วกินโหด
เออ
เฮ้อ
เอาทุกคนกินข้าวนำกัน นี่ในปานฟ้ามันก็มาหุบปลาเกานำบัดนี้มามามา
มามามาทุกคนเลย มื้อนี้ได้อาหารดีแล้วตะพานง่ายแล้วได้มื้อนี้ได้
เออ นี่ สุดยอด
นอนเลยดิ
เออก้อยก้อยแล้วก็ต้มเครื่องในมีมะเขือแล้วผักกะเพราโอ้คักคักคักมากินข้าวนำกันทุกคนกินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อ ก้อย ซอยจุกะหลายเธอแล้วอยู่ดงซอยจุแล้ว
ไปจูแล้วอยู่ดงคาโค้งเนาะ
นี่ เออซอยจุโอ้ขาโค้งแล้ว <laughs> มามากินข้าวนำกัน
เอาเลยตัวมันนี้ ตัวเอาแล้วจะเข้ายังเอาอีก กินข้าวให้คลิปเลยให้คือกินแซ่บนี่หม่ามีหม่ามีเพื่อเขาเยอะเนี่ยเขามักเบิ้ง ถ้า
อืม
กินมันซึ้งก็ ทำไมเหมือนพระฉันข้าวเลยวะ นี่มันน้องค่อยนะ
อืม
เห็นป่ะ
เออ
รถบันสองรถบันนะ เฮ้ยบาวันนี่ทำไมเหมือนพระฉันข้าวเลย
เอามาให้เหรอ
กินไม่ซื่อ
นั่นนั้นแหละ
เนี่ยครับ
อ๋อ
อืม กูก็หลงปะ
คำโตๆเลย
อืม
มันฮ้อนมันแข็งใจเลยนะกุ้ยหนูมันจะยาวฮ้อนจัง
อืม ผักพูดแล้ว หมูป่าบ้านเฮามันแซ่บที่สุดในพันผ้าเว้าเด้อ
อืมแซ่บ
อืม ตัวน้อยไปไหนก็แซ่บตัวใหญ่ก็แซ่บเนาะ
แซ่บหมดอืม
รอหมูป่าเนี่ย
ถ้าถือกับดักกันเอาโซดนี่เอาโซดนี่แซ่บอีได้ แซ่บหรือถือกับดักเนาะ
อืม
มาเยอะเลย
นี่แบบสดเลยจะไปแล้วเลยอืมสดแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะต่อนะ
แบบโซดเลยอืม แลน คันเลนไก่ก็เบาอีกนิดนึงอีได้แล้ว
อืม เนี่ยนึง
หวังไม่มันนี่ ปล่อยฉันส้มนะ
เต็มที่เต็มที่มากินกับครอบครัวกับคักไปแบบนึงทุกคนนะ แบบคักแบบเจ็บใจนะแบบ กินแบบลูกเมียก็ได้กินน้ำนะ
หวานยา
แต่กับในพันผ้ากับมาโฮมีเฮลตี้คัก
อืม
บ่มีสักอันน้ำอ้อยหน้า
อืม
ก็กินไม่ได้เลยน้ำอ้อยหน้านะ กระเพาะ <laughs> โรคกระเพาะ ห่อปลากระปูทุกคน
เมื่อคืนอันดีตัวแม่อามาเชิญข้าวนะ
พอมาบ่เป็นสะพาน เป็นพอไงได้บ่
นะคะ ที่มันลูกหลาน
ได้ เยอะบุญบ้านบ้าน
ล้างเสร็จเยอะ แต่มันหักนะ
เอาไปเถอะแม่
เนาะยายเพิ่นไปเอาเพิ่นมาเออนะ มีหลายอยู่ละ
นี่ไปกิน
แล้วบ่พอกินเพิ่นว่ายาลูกหลานไม่อิ่มหรือว่า
ได้ละลาหมดไปนะ
กินหมูป่าช่วงนี้ดุเด้อ
ดูนู้
ยกประมาณอาทิตย์นึงได้โลด
น้ำมาเองลูก
คือประมาณอยู่
ไปคุณจะได้กินส้มหมูป้า
ไปรู้เลยปะ เออเอาไปกินนะ
ห่อทุกข้าวทุกข้าว
เออ
ยุคคือได้ห่อส้ม
จะกินน้ำดูค่ะ
เฮ้ยจะมีมาโอ้โหส้มโต้มัน
เอาไปส้มไป
โอ้โห
เกี่ยวทำไมส้มไปอีก
อิ่ม อิ่มอิ่มส้ม
เอากินข้าวต้มมาสองห่อ สามห่อ
ยังยังภารกิจนึงละ ของเขาเลยนะ
อืม
หมางโห
อืม
หมางโหพักมั่ม
ไปไหน คือมาเลยนะ
ตกสบกูมึงเลยบุญมันมีโต๊ะกับตอนแรกนี่นะ
อืม
บุญมันคนมีโต๊ะจะว่าจะได้หมูนะ
แดดได้ตัวแรก
แรกข้าวตอนแรก หมาเหลือมาได้มักกระดอมคนนี้นะ
อืม ของตูนะไม่ได้เห็นว่าเออปีนมาคือมีเห็นเนาะ
ขวดไหนนะ
ไม่เห็น มันมืด เลือกตั้งคืนนี้เด้อ
ตั้งแล้วตั้ง
มาแล้ว อ้าว เดี๋ยว
ไป
จูบตู้ไปไว้ดีแล้วเนาะ
อืม
นี่เขาเยอะ
แต่เอาแต่เอาอยู่
เขาย่าเบิดเลยเนี่ย โดนไปไว้เลย แต่ว่าเลยเป็นลูมด้วย
จากมือใดแล้วเหนียว ที่แอะอี บ่หึงนะปวดเตะไปเลยเหรอ
อืม
เออเหนียว
ในตอนนั้นน่ะแม่นบ่ห้อยหมูนะอันไก่ให้ไปจื้มไปหัน ในทาง
ไปโหตอนนั้นต่อไอ้เหมือนเนี่ยกินไม่ต้นตื้มผิวเพาะนอนมันเบ้อ
ค่อยว่า
มันทำก้อย
ห้อยอยู่แต่นอกทางมันเห็ดกับทางเห็นแต่เขาห้อยเดียวอันอยู่กลางทาง
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเจ้าตาบดี
มันห้อยน้อยค่ะ
เพราะไปรับจ้างต่อป่าตุ้ยใช้หมูเบิ่งมันจนจนลุกไปเยี่ยม
มือค่อยไปนะมีเห็นบอนเขาขีดห้อยมันนะสามารถไปเห็นเขาขีดซึ่งนั้นพออีก็พอบางหันขีด
อืม หมดหมด
ลุงยุบเล่าตะปานนะเนี่ย นุ
อืม เออ เนี่ยเป็นห้าล้านเลยคน
อืม
เราตะบาน แอกมาแรงกันนะ
อืม
อิ่มเรียบร้อยทุกคนมาเนี่ย
มันบ่ได้เปลี่ยนเด้
กะข้างย่านมาแล้ว <laughs> มือกินจะโยกแซ่บแบบ คักเลยนะมื้อนี้นะกินกับครอบครัวกัน อิ่มแล้ว
หอยเบิ่งตาให้น้ำตามันเหงา
กะเลยอยู่ เลือกินอยู่ ในพันผ้ามันก็อิ่มแล้วกัน เดี๋ยวเรากินข้าวอิ่มเนี่ยกับเราจะไป โคตัวนั้นต่อทุกคนโคตัวที่ยังเหลือนะให้มันแล้วมื้อนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาให้แม่เจ้าเฮิรนเพิ่นหอย หอยใหญ่คนที่ใกล้เคียง คนที่เคยกินน้ำกัน
เฮ็ดเลยนะ ฮะ มันก็ลิ้นเลย
กินข้าวอิ่มแล้วก็มาหอย
มือเขาต้มอีกก่อนมันมีชุกคัก
บ่สุกแล้วกินกินนะ ได้สงัดละ
นี่มันหาหน่อยนะ จำได้หมูเหนื่อยเจ๊
เออ
นะ หอยปีอีกมันน้อย มันไม่ได้ ชุบ สี่หอย
เขากินหูมันนะ ยังไร เห็นเหวอะไร ถึง ก็ หอนใช่เนาะเอาเหินไฟดิ
กลางคืนก็ฮ้อนคอยจะมีค่อยโป๊บห้าโป๊บออกไปอยู่ที่เอาไปนอนอยู่เตียงหันดึกแล้วก็ ก็เฮามานอนแล้วพัดลมหันอีก เย็นแล้วก็ห้าโมง
หูกันน้อยเนาะแนวหมูน้อย
มีดนะมันไปชื่อที่ดินกลางคืนเนี่ยเรามันรู้เยอะ
คอยเยอะจ้า
มาหมาโหต่อมานี่ มามองหูหมู
เยอะจะล้างอาลีนเยอะจะมาอาลีนมัน
เออเอาลีนมัน
นี่นี่เอาเอามีดนี่
ค่อยจะเอาไปล้าง
อืม
อุ่นได้ละ
ยกข้าวเข้ามาแล้วเดี๋ยวลาได้ กองขึ้นเฮินแล้วป่ะมันแล้วมือนี่
ไปลงเล่นเนี่ยมื้ออื่นยังไงล่ะ
อะไร
วันอาทิตย์บ่อยละ
โอ้โหมันยากใช่ไหม โอ้ยอยู่โหนี่ก็บ่ได้มีเพิ่นเนาะ เอาจ้องไว้เดี๋ยวมันไปขายหัว
อันชื่อทงยางอันบงลาอาม่านะเฮ้ยพูดสิ
ได้ได้ปีงมันเอาไว้
พี่เนาะ
พูดในแบบเอ็ดกินเลยนะมะ
พูดชื่อทงยางอันบงลาอาม่านะเฮ้ยพูดใช่สิดอก
พูด
พูด
เออ
ม่วนแล้วก็
พูดโห
เออ
อันนี้น่ะ
โอ้ยแต่เฮ็ดนี่เนาะ
โหมันนี่น่ะ
<laughs> หมางหูเนี่ยอะไร
มีบลูบอกมันเลยพอ
นี่นะมันโตแล้วป๋อง
แต่ว่าตัวนี้บ่มีเด้อตัวน้อย
จับได้เลย
อ่ะเห็น
แล้วเรียบร้อยทุกคนบัดนี้แล้วแล้ว กะ <laughs> หมางโหหมางเบือกันแล้วแล้วบัดนี้มันมันบ่ใหญ่ไปเลยกะแบบว่ามันได้เป็นหมูโห่นะทุกคนได้โห่กับขา ได้โห่กับขากับพรานแก้วก็สิไปหาพักผ่อนก็บัดนี้ก็ให้แม่ยิ่งเขาพักมั่มให้เขาเฮ็ดโห่แถวนี้ แต่กองตีก็บุญเขามาก็ขึ้นไปเขากินข้าวแล้วก็มันก็โบการเพิ่นเริ่มบัดนี้ทุกคนก็จะให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคน อยากให้ได้ทุกคนได้เบิ่งแต่ละอย่างนะแต่มาแต่ดงมาหน้ามาเฮิรนกินข้าวกินน้ำกับครอบครัวนะ เดี๋ยวนะ สิให้อัน เมเฮ็ด ยายเพิ่นก็อย่าเฮ็ดซอยลูกซอยหลานเพิ่นก็ ก็ให้เพิ่นบ่เฮ็ดดอกเพิ่นไปละ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนทุกคน อ่ะทุกคนกินข้าวอิ่มเฮ็ดหมางโหหมางเพิ่นก็แล้วเมื่อแรกก็คือว่าแหละตั้งแต่เบิ่ง เบิ่งตั้งแต่ไปโหแต่มื้อทำอิฐนะหมดมือหมดเลยทุกคนก็ได้หลายซอสหลายไปเลยให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่แบบว่า อย่าให้ทุกคนได้เบิ่งแบบมันไปนำแล้วก็ได้แล้วก็มาให้กินนำหลายๆคนน่ะนะที่ไปเป็นทีมงานที่ไปโหนำกันแล้วก็มาฮอดฮอดเฮือน ฮอดเฮือนก็เฮาก็กินข้าวนำกันจนแล้วลากิจแล้วบัดนี้ก็ให้แม่หญิงเขาเฮ็ดคือว่าแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เท่านี้ทุกคนเด้อ
อยู่บอกแก้
ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วบัดนี้นะ
อยู่
ที่ได้บ่ได้ชมก็สิบ่ได้เฮ็ดนะมื้ออื่นก็เป็นมื้อทำบุญทำทานนะ ลงวัดลงว่ามื้ออื่นนะ อ่ะขอมาขอบเจอหลายๆทุกคนที่เฮามาเบิ่งมาชมบ่แก้ว ขอบเจอหลายๆเด้ออ่ะโชคดีสวัสดีและสบายดีทุกคน สบายดีล่ะ อืมบ๊ายบายอ่ะเออ เออ